สวัสดี <coughs> สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมไมค์นะวันนี้อยู่ในเกมบูลลี่นะครับผมนะ โอเค เดี๋ยววันนี้จะไปทำภารกิจต่อแต่เราขออนุญาตเปลี่ยนชุดแบบ ด้วยความที่แบบว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราจะทำภารกิจแบบว่าพวก เด็กรวยบ้านรวยเยอะนะครับผมนะขอแบบเปลี่ยนชุดมันเข้ากันก่อน วันนี้ผมว่าผมจะไป ตัดเผ้าตัดผมใหม่ด้วยนะครับผม เอาอันนี้แล้วกัน โอเคเดี๋ยวเราไปตัดผมมาต่อ คือแบบขอแบบว่าแทรกเนื้อเรื่องนอกหน่อยแล้วกันนะตอนนี้ มีภารกิจอะไรบ้าง อืมอยู่สองภารกิจสินะ โอเคเดี๋ยวเราไปตัดผมกันก่อนร้านตัดผมว่าแต่ร้านตัดผมอยู่ไหนวะ โอเคในเมืองนี้มี ขี่กระป๋อป้า ห่างหายกันได้เป็นประมาณ สามสี่ วันนะครับผม ช่วงนี้ติดภารกิจส่วนตัวด้วยก็คือทำงาน อืม ไหนร้านตัดผมมีทรงอะไรบ้าง
Get on in here.
อืม ทรงทหารชัดเลย ทรงบ้านรวยนี่หว่า อืม เปลี่ยน สี ไม่เอาไม่เอา เอานี้แหละ โอเค ทรงผมเอาแบบรวยๆดูแบบดูมีฐานะขึ้นมาหน่อย โอเคนะครับผมนะเราจะไปทำภารกิจต่อ นี่ไงภารกิจอยู่นี้ เลยไปไหนวะ น้าขอโทษน้าขอโทษ
Think I'm dumb?
มีใครโง่กว่าล่ะน้าเองน้าเอง
I'm dumb, I'm dumb, real dumb. Hey, Egg Kid, Egg Kid, help me out, please.
เอ้ยไอ้หนู ช่วยน้าหน่อย
Easy, Russell.
ใจเย็นรัสเซล
Calm down, calm down.
คอมดาวสร้างเป็นหมาเลยเฮีย
Sit. Good boy.
Thank you, thank you. Jeez, that dumb kid's really strong.
บ้าเอ้ยไอเด็กเอ๋อที่มันแรงเยอะชิบหายว่าใครนะ
Hey, be good. Be good.
No, not you, Einstein, not you.
ฉันไม่ได้หมายถึงนายไอน์สไตน์
So, how did everything work out with those eggs?
แล้วเป็นไงบ้างไข่ที่ซื้อไป
Not like I was hoping.
ไม่ค่อยได้ ผลเลยครับนะ
Never trust a rich kid.
Too bad, too bad.
นะ เข้าใจ
Was it that jerk Tad? You know, his parents are at a party at my boss's house right now.
ไอเออแช ทใช่ไหม ตอนนี้มันจัดงาน เลี้ยง จัดงานเลี้ยงอยู่ที่ บ้านหัวหน้าของน้า
If you wanted a revenge thing,
จะได้ไข่เพิ่มไหมล่ะ
now would be a good time.
I guess I'll need some more eggs then.
แล้วผมต้องเอาไข่เพิ่มเยอะเลยแหละโอ
Ah, yes, you got it.
เค รอน้าแป๊บ
Thanks. Come on, Russell. We've got a house call to make.
ไปเถอะ ไปเถอะรัสเซลต้องมีบ้านที่เป็นป่วน เฮ้ยเชดโดมี ลัสเซลมาเป็นเบ้ว่ะ แสงเฮ้ย อ้าว ตำรวจไล่กูทำไมวะ อ๋อนี่เป็นเวลาเรียน ไม่เป็นไรอ่ะไม่เรียน เราเป็นเราเป็นพวกชอบโดดเรียนนะผมนะ ลัสโซ่รอกูด้วยมึงปั่นจักรยานมึงเร็วนะวะ แม่งจิมมี่ต้องไล่สเก็ตบอร์ดไป ตำรวจ เอาแล้วโดนไล่เลย <laughs> มึงโดดลงจากรถเพื่อวิ่งไล่กูเลยนะ ถามจริง ตำรวจมึงไล่กู เฮ้ยเลิกไล่กูได้แล้ว ไม่เหนื่อยมั้งไง ลัสโซ่ช่วยกูด้วย ตำรวจไล่กู โอเค อืมฮึ อ๋อโอเคพอเข้าใจได้ เฮ้ย เอ๊ะแป๊บนึง
These yolks crack me up.
สวยมากลัสโซ่ อืมร่วง ปลาไข่สินะ
I can pick up nerd with one hand. Dear God, it's all over the wall. I know you're out there.
วิ่ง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 
Go out there and find the miscreant. Who threw that egg?
อืม ชอบมากใช่ไหม ไข่
We'll find you yet.
Hey guys, I found him!
อะไรเรา
I don't care, find him.
You better...
ล่วง
Smash!
ลาโซสมาร์ท
You cool?
Crush! Kill! Destroy! I know jujitsu, punk. Kiss my fist!
Headbutt headbutt ไม่ได้วะ นี่ไง headbutt
Oh man, am I dying?
กดผิดนี่เอง
Is this it?
อืม
Oh no! Mother's favorite maple sword!
โอ้บ้า เอ้ย
You're not going to get away with this. You, get out there and find him. Oh, yuck. It's, it's all over the couch. I know you're out there.
เฮ้ยอีกตัวหนึ่งอยู่ ลัสโซ่จัดการมัน ลัสโซ่ จะปาไข่คืนกู กูไม่กินไข่
You're gonna pay for this.
โอเค
Who threw that egg? I know you're out there. Who threw that egg?
เออเสร็จ เฮ้ยไข่ไข่ไข่
Someone find him!
ไปดีกว่าลัสโซ่เอ้ย มึงไปไหน มึงไปไหน
You're getting awfully uppity.
อืมต่างคนต่างปลา เฮ้ยลัสเซลช่วยด้วยลัสเซลเฮ้ย มึงไปไหน
Boxer, you know.
มึงรอแป๊บมึงรอแป๊บ
Running, it won't.
รอเพื่อนมาช่วย มาแล้วลัสเซลสวยลัสเซลโอ้โหแม่งเข้ามาสแมัชหน้ากูเลย
You are messing with the wrong champ.
แป๊บแป๊บแป๊บแต่ทีละตัวเลย โอ้ยเป็นมวยด้วย
I'll put you in your place. I'm an excellent boxer, you know.
อืมเจ้าอือหือสองรอบแล้วนะมึงอะชาร์จไม่ได้เลยสัตว์อืมสลบไปอีกดีครับผม
Better collect this.
โอเคภารกิจเดินออกเลยสินะแป๊บนึงหยิบสายชาร์จชาร์จจอยก่อนแบตจะหมดไปครับเดินออกอย่างชิวๆพวกเด็กเลยติดลบห้าจะว่าเมื่อกี้ดูไม่ผิด
And that's that.
โอเคภารกิจต่อไปมีภารกิจที่เอาภารกิจเสริมก่อนผมอยากเล่นภารกิจเสริมมากกว่า
Booyah!
อยากเล่นภารกิจเสริมมากกว่ารอก่อนภารกิจเสริมถ้าเกิดทำได้ก็จะทำนะครับผมนะอันไหนที่เกียจขี้เกียจแบบว่าไม่จำเป็นจริงก็จะไม่ทำนี่มันภารกิจหลักหรือว่าภารกิจเสริมคือว่าอ่านไม่ทันอืม
Excuse me, what do you...
ชั้นบนห้องศิลปะสินะไม่ใช่เว้ยเกมเกมกูหลุดเอ้า เออ อึดนักใช่ไหมมึงอ่ะอึดนักใช่ไหม อึดนักเหรอมึงอ่ะ <laughs> เฮียลุมต่อยแม่งคนเดียว อืมอ่ะกูกระเด็นได้ไงเนี่ย
Beating me.
เฮ้ย อะไรวะ <laughs> อะไรวะตอนเมื่อกี้
That was easy.
โอเคนะครับผมเปลี่ยนใจแล้วผมจะไม่ทำภารกิจเสริมแล้ว ผมขอไปทำภารกิจหลักก่อนแล้วกัน อ่ะ ทีนี้ภารกิจเสริมแม่งไม่ขึ้น อ่ะไม่ขึ้นเฉยเลย เอาละ ทำไม่ได้ก็ไม่ทำ ไปทำภารกิจ หลักก่อนก็ได้โอเค ภารกิจหลักนี่
So how do I do it, Pete?
ฉัน ควรทำไงดีพีท
Do what? Beat those rich kids into submission.
ทำอะไรอ่ะ จัดการไอเด็กบ้านรวยให้เข็ด
Well, what have you tried so far?
หลาบ นายทำอะไรไปแล้วมั่งอ่ะ
Random violence, widespread destruction, gratuitous sadism.
ทำหลายอย่าง ซาดิสแบบไม่คิด ตังค์
No, no, that's not gonna work.
ไม่ได้ผลหรอก
They get all that kind of stuff at home.
มันโดนแบบนั้นจากที่ บ้านมันเยอะแยะอยู่
Now, what you gotta do is you gotta beat one of them publicly.
แล้ว ฉันว่า นายควรไปท้ามันต่อยมวย
You gotta prove to them you're better than their best man.
นะกับไอตัว เป้ง
Why don't you box that dumb jerk Biff?
แล้วท้าให้มันรู้ว่าใครใหญ่
Not bad, Pete.
แผนดีพีท
Not bad at all.
แผนดี
All right.
โอเค ฉันไปก่อนนะ
See you around. Wait, Jimmy, can I come too?
เออจิมมี่ฉันไปด้วยได้ไหม
You know what?
เอ อ
Don't worry about it.
ไม่เป็นไรดีกว่า พีท พีทเลือกอะไรไม่ได้ อ้าวเฮ้ยหิมะเริ่มตกแล้ว แสดงว่าใกล้จะจบ chapter นี้แล้วสินะ โอ้ผ่านกันไวมากเลยคือมันผ่านไปไวมาก แป๊บๆจะจบ chapter นี้ซะละ โอเค
You and me, Biff.
มาเร็วบิส
You and me what?
นายอะไร
You and me, the noble art of boxing.
เรามาต่อยกัน
May the best man win.
ศิลปะขั้นสูง
And then you little trust fund fairies will know what life is all about.
เพื่อให้ นางฟ้าของนายแต่ละ ตัวรู้ว่าใครใหญ่
Anytime, Pauper.
Of course, the best man always wins.
เอาเลย แน่นอน
Me.
ฉัน
Come on.
กับนาย
Afterwards, you can clean my shoes.
คนชนะต้องขัดรองเท้าให้ด้วย ต่อยมวยอีกแล้วกดข้ามเลย อย่างชอบเลยต่อยมวย มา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 จะหลบไปไหน จะหลบไปไหน อ่อน ตั้งการ์ดก่อน
Like my shoes? They're genuine puppy.
อืมสวน
Come on, Biff! Show him what we're all about!
หลบได้อะหลบกูหลบได้อะเอ้าสวนสวนสวนวัวสวนวัว
Break it up! Hopkins, you're pathetic!
สวนอะสวนอะเย็บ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 
Hopkins is surprisingly tough.
เย็บ เย็บ เอาเอาแรกกูมา มานี่มานี่เหลืออีกสามวิเหลืออีกสามวิมาดิอย่าตั้งการ ดิ
I could do so much better, you know?
อืม
Uncivilized, but I can't walk away.
Move like a bee, sting like a, a bee.
เบาตาเขียวเลยสัตว์อู้สวน
Hopkins, you're such a wimp.
อ้าวเชิงเชิง
I love watching Biff hurt people.
เชิง หนาเชิงหนา
His left eye looks swollen.
เชิงหนาเหรอมึงอัดอืม
That's the best you can do?
กาแตก
Oh, don't worry. Jimmy's tough.
I've got a lot of money to bet on this. That's the best you can do?
อ่าจะอัปปะกัดกูเหรอ
That's the best you can do?
มึงอย่าตั้งการ์ดมึงอย่าตั้ง การ์ด
That's the best you can do?
มึงอย่าตั้งการ์ดเออมึงแน่จริงมึงอย่า ตั้ง การ์ด
That's the best you can do?
Pound him, Biff!
นี่เลือดเหลือหน่อย <laughs> จิมมี่กูสู้ ตาย
That's the best you can do?
จิมมี่กูก็จะ เอา
Go, Biff! I'm counting on you!
มายกยกสุดท้ายยก
I'll do a round against Hopkins after this fight, if there's anything left.
ที่สามแล้ว มีกี่ยกก็ไม่รู้
I love watching Biff hurt people.
จะตั้งการ์ด ตั้งการ์ดนี่
That's the best you can do?
It's a wonder Hopkins is still standing.
เตรียมชกเลย เตรียมชกเตรียมชกเหรอ
That's the best you can do?
อะไร
That's the best you can do?
อาปักอืม
I've got a lot of money to bet.
อ่ะมีแค่ยกเดียวเว้ย
Who's the baddest?
เอาละใครเลวสุดกู
Me! Who's the toughest?
ใครเจ๋งสุดกู
Me! Who's the man?
ใครเป็นลูกผู้ชายที่สุดกู
Me! Me, losers!
กูคือผู้ชนะแล้วกูจะชนะทุกคน
Me! The champion, number one!
กูคือ number one
I killed the best! I will beat the rest!
กูจะต่อยพวกมึงให้หมดทุกคนถ้าใครกล้าแย้ม
Yeah, what have we got here?
เกิดอะไร ขึ้นวะ
That poor kid just beat up Biff.
แชมป์ของเรา แพ้ มัน
He's our new champion.
มันเป็นแชมเปี้ยนคน
What?
ใหม่
He's the new champion.
มันเป็น
Yeah, come on!
แชมเปี้ยนคนใหม่
Come on, man! Woo! You disgust me!
มึงมันความ อับอายของเพื่อน <laughs> อย่าสลบเลย
It takes more than victory to become a champion. It takes breeding and nepotism and snobbery.
เราจะไม่ยอม ให้มันเป็นแชมเปี้ยนคน ใหม่ คนที่จะเป็นแชมเปี้ยนคนใหม่จะต้องแลกเลือด
Filthy Democrat!
ไอ้ประธานาธิปไตยหัวควย
Gentlemen, are we going to let some gutter snipe come in and beat up our friend Biff?
เราจะปล่อยให้ สลัมคนนี้มันเดินเข้ามาเป็น แชมป์คนใหม่ของเราเหรอไม่
No! Then what are we going to do?
เราจะทำไงกับ มัน
Beat him back to the ghetto!
กระทืบมัน
Yeah! Yeah! Yeah!
เอา
You guys soften him up.
อย่างนี้ ก็ได้เหรอฮะ
I'll get a drink.
แป๊บแป๊บพวกมึงรุมกูก่อนนะ
I'm an excellent boxer, you know.
อุ้ยเชี่ยปาระเบิดผิด
Get back here! How's it feel to face a trained boxer?
แป๊บแป๊บแป๊บ
Get back here,
I'm an
อืม
blue-collar coward!
สลบไปพวกมึงอะ ไหน มาปิดห้อง
All right, fisticuffs it is.
ไม่ได้อยู่ในทักษะมวยรู้จักไหม อืม อืมอืมแยบแยบ เตะ ขัดขา มีโคก
You pathetic wretch, hiding behind your friends.
หมดทางหนีแล้วเหรอแทบ นายหนีไม่พ้นหรอก
I'm leveraging the assets I have and you don't.
ฉันหนีนาย ซะที่ไหน ฉันรอนายอยู่
Friends. Just shut up, Darby.
มึงโดนแน่
Here's some more tactics for you, poor boy. Get that buffoon out of
This might be useful.
อะไรมึงอะ
here.
อะไรมึงอะ
You're gonna regret this.
มานี่เลยมานี่เลย
I'm an excellent boxer, you know.
เฮ้ยพวกมึงอย่าเพิ่งอย่ามาปิดทางกูดิ อุ้ย เตะขัดขาดอบบี้
I'm an excellent boxer, you know.
ดอบบี้ไอ้หน้า ตัวไอ้หน้าตัวละหืม อืมแป๊บนึง หายเชิงหงายที่ผ่านพวกมึงเนี่ยอยู่วงการมวยมานานแล้วสิท่า
I'm an excellent boxer, you know.
อะไรยู โนะยูโนะอะไรมึง
You're gonna regret this.
แป๊บนึง เล่นไงเดอร์บี้เอาเดอร์บี้ก่อน
You're gonna regret this.
สู้สู้กูไม่ได้สิมึงอะ เฮ้ยกูจับมันไม่ได้
You're gonna regret this.
ต้องเตะกาดมันออกเพราะงั้น เอาไปคัดกู เดี๋ยวปิดทางก่อน
Blocking the door. Not bad for an ill-bred moron like you.
มึงหลบทันวะ
Well, I suppose I just have to give you a thrashing the old-fashioned way.
อืม ไอ้ตัวน่าเกลียดแป๊บนึงลุมกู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  เอ้าไอ้เหี้ยปลาใส่โดนลูกพี่มึงเองไอ้โง่
That wasn't fun at all.
โง่เป็นไงล่ะดอเบ้ ไอ้ดอบี้เป็นไงล่ะฮะ เลี้ยงลูกน้องโง่มึงอะ
Who's the boss now?
เป็นไงล่ะทีนี้ใครใหญ่ที่สุด
I can't hear you rich kids.
ใครเก่ง ที่สุด
Who's the boss now, my waspy little friend?
ไหน ตอบมาสิดอบี้
Answer the question.
ตอบให้กูได้ยิน
You are.
มึงไงอะไรมึงไงดีมาก
Louder! You are. Good. That's right.
พวกนางฟ้าทั้งหลาย
Me. Now you girls learn to play nice, you understand?
ทีนี้ เล่นตามเกมกันบ้างได้แล้ว น่าจะเข้า chapter สามได้แล้ว
Now, Darby is really stupid, malevolent, and rich.
แน่นอนเดอร์บี้เรียบร้อยหมดแล้ว
So it will surprise none of you to discover in a future life, he'll end up in Congress.
ทีนี้ พวก ลูกคนรวยน่าจะไปจบเออ จบและลงเอยที่ในสภา
But this is my story, not his.
ทีนี้ เตรียมตัว เข้า สู่กับความ
With the trust fund babies under control, it's time to turn my attention to their sworn enemies, those greaseball kids.
ไก่พวกกริสบอลความรักทำให้คนตาบอด <laughs> ทีนี้ไหนบอกมา
So, you must be pretty proud of yourself.
สิที่ชนะลูกคนรวย
You taught those rich scum a lesson.
ได้น่าจะภูมิใจน่าดู
They're rich, weak bullies. It was easy.
ไม่มันแค่รวยแต่มัน
They picked a fight with me, and I showed them who was boss.
กาก ฉันจะจัดการอย่าง มันง่ายๆ
And Gary got them to pick that fight, so maybe you'll show him as well.
นายก็ไม่ธรรมดาเลยนะไอ้แกรี่เป็นตัวการไว้ทีหลังเลย
Gary's an even bigger problem. He'll have to wait. Hey! What's this throwback want?
A haircut?
ไอ้กรีดบอลนี่มา ทำไม
A nice strong man to cuddle up to?
ไม่รู้ ดิมันอยากคงอยาก บอดมั้ง
Who knows?
Jimmy Hopkins, right?
นายคือจิมมี่ฮอปกินใช่ไหมจอห์นนี่วินเซนต์อยาก
My friend Johnny needs your help.
Then tell your friend Johnny to come and ask for it.
ต้องการคุยกับนาย แล้วต้องการ อะไรไม่มี
Nobody tells Johnny anything.
ใครสามารถ
Johnny Vincent does the telling.
ฟัง คุณจอห์นนี่วินเซนต์ได้
Well, he doesn't tell me what to do. Now beat it, greaseball.
ก็มึงไม่ฟังมาแล้วกูจะรู้
You're causing an oil slick.
ไหมให้กูช่วยอะไร
I said he needs your help, man.
แต่เขาต้องการให้นายช่วยกูเหมือนมูลนิธิหรือไง
Do I look like a charity service?
You're gonna pay for this.
มึงจะต้องรู้จักจอห์นนี่วินเซนต์
What is wrong with this place?
ไอ้พวกนี้เป็น อะไรกันนักหนา
Everyone here either needs help, wants to beat you up, or both.
วะ ไม่ มาอยากไม่อยากชกหน้าก็ต้อง อยากให้ฉันช่วย
Well, you know who Johnny Vincent is, though, don't you?
No, and I don't care.
He's head of the Greaser Clique. Get friendly with him, and he can help you get to Gary.
Yeah, maybe. Tell you something, Pete. This place blows.
หา
Tell me about it.
จบ part ยังง่าย
Man, I gotta learn karate or something.
How are things?
How you doing?
โอเคครับผมไปต่อ ตอนนี้มีภารกิจอยู่ที่ ตอนนี้เราจะเข้าโหมดแบบว่าเล่นเกี่ยวกับพวกเด็กช่างนะครับผมนะ ก็คือต่อยกับเด็กช่าง
You'll never um.
เอ้ย ภารกิจเลย
I'm going to find some troublemakers today.
มีสองภารกิจงั้นเหรอ เอาไงดีล่ะ ตอนนี้ก็จะเข้าเรียนแล้วด้วย งั้นเดี๋ยวเราไปเข้าเรียนก่อน
Hey, you doing anything?
Can you give me something that
You like them?
อืมดอกไม้ให้
so sweet?
What the fuck? Shit!
อ่า